การใช้ชีวิต จะว่าง่ายก็ง่าย จะว่ายากก็ยาก ที่ยากคือเราไม่ฝึกฝืนตัวเราเอง ทั้งด้านความคิดคำพูด การกระทำที่เป็นผลเสียต่อตัวเราเอง จะว่าง่ายก็คือเรารู้เท่าทัน ความคิดคำพูด การกระทำที่เราจะส่งออกไปจากตัวเรา อันมีตัวเราเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ร้อนใจ เดือดร้อนเสียหายแก่ผู้คนหรือสรรพสิ่งรอบข้างทำดีมันยาก เพราะมันต้องฝึกฝืนกิเลสตัวเราที่จะไปกระทบกระเทือนภายนอกทำชั่วมันง่าย เพราะมันไม่ต้องฝึกไม่ต้องฝืนอะไรเลย ให้ไปอย่างนั้นไปช่วยอย่างนี้ไปร้ายอย่างนู้นมันง่าย เพราะเราตามใจกิเลส แต่หารู้ไหมว่าทุกสิ่งที่เราส่งออกไป ทุกคำพูด การกระทำหรือความคิดมันจะสะท้อนกลับมาหาตัวเราเอง ให้ผลลัพธ์ทางอารมณ์ความรู้สึก เราทุกคนอยากมีชีวิตที่ดี แต่เราต้องมีอุปนิสัยที่ดีเช่นกัน ที่เหมาะสมคู่ควรกับสิ่งดีๆ ชีวิตดีๆ ที่เราอยากได้ ไม่มีอะไรได้มาโดยเปล่า ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ ทุกสิ่งที่เราทำมันให้ผลลัพธ์กับเราแน่นอน ท่องไว้เลย ทุกสิ่งที่เราทำคือทุกสิ่งที่เราได้รับ เราอยากมีชีวิตดีๆ สุขกาย สบายใจ ราบรื่น คล่องตัว ใช้ชีวิตไม่ยาก ถ้าเรารู้เท่าทัน มาเจอกันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ล้วนมีเวรกรรมต่อยอดต่อทางกันมา จึงได้มาเจอกัน แต่เราไม่จำเป็นต้องไปตามกรรม ตัดภพตัดชาติ ตัดเวรตัดกรรม อะไรที่จะให้ทุกข์ให้โทษ เป็นพิษเป็นภัย ทำให้เราเดือดร้อนเสียหายในวันข้างหน้า รู้จักหลบหลีกเลี่ยง กรรมก็ไม่เกิด คู่กรณีก็ไม่มี พอเรารู้เช่นนี้ เรารู้แล้ว เหตุมันมาจากตัวเรา มาจากคำพูด การกระทำที่ออกจากตัวเรา ดึงดูดสิ่งนั้นๆเข้ามา ไม่ว่าดีหรือไม่ดี เมื่อเรารู้แล้ว เราระแวดระวัง ไม่ประมาท ไม่พลาดพลั้งชีวิตเราก็ไม่รุ่มรุ่มดอนดอนคำว่าดีคือดีต้องเริ่มจากเราก่อน แล้วเราก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี แต่ถ้าเฮ้ยฉันก็เป็นอย่างนี้ ฉันก็จะทำอย่างนี้ ก็ฉันเป็นอย่างนี้ เราก็จะมีชีวิตอยู่กับวงจรเดิมๆ อยู่ร้อนนอนทุกข์บ้าง อยู่ดีมีสุขบ้าง มันไม่ราบรื่น ไม่ถาวร ไม่ยืนนาน ถ้าเรารู้วันนี้เหตุผลต้นกรรมมาจากตัวเราเอง เรารู้เราระแวดระวัง จากนี้เป็นต้นไปเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงชีวิตเราก็ราบรื่น ร่มเย็น เป็นสุข ทั้งกายและใจ ไม่ลุ่มลุ่มดอนดอนเช่นกัน สิ่งที่ดีที่เราอยากได้ เราต้องเป็นคนดีที่คู่ควรกับสิ่งนั้นเช่นกัน ไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้น จากการไร้การพัฒนา พัฒนา แปลว่าทำให้ดีขึ้น เมื่อทำให้ดีขึ้นแล้ว สิ่งดีๆก็เข้ามาเอง เมื่อความคิดคำพูด การกระทำของเราดีแล้วก็เปรียบเหมือนเรารักษาศีลห้า จะสร้างบุญสร้างกุศล สร้างความดีใดๆ ก็ศักดิ์สิทธิ์สัมฤทธิ์ผลสมดังปรารถนา อธิษฐานจิตก็ขึ้นทำบุญก็เต็มร้อย เพราะจิตผ่องใส จิตสว่าง ไม่มีเวรมีภัย จิตมันบริสุทธิ์ จิตมันสงบ จิตมันสบาย จะทำอะไร ก็ศักดิ์สิทธิ์สัมฤทธิ์ผลตามที่ตนมุ่งมั่นปรารถนา